สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจากแจ้ Secondhand Channel ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอเหมือนเดิมนะครับ เป็นRealme X7 Pro ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม จอนี่คือขนาดจอ 6.5 นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็น MediaTek นะครับผมMediaTek 1000บวก Octa Core นะครับความเร็ว 2.6 เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Android 10 แล้วก็แรม ตัวนี้นะครับ แรม8 ROM 128 นี่นะครับตัวนี้เลยนะฮะ แบตเขาให้มา 4,500 มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับมาดูเครื่องกันเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ สินค้ามือสองนะครับ เครื่องน่าจะประมาณ10 กว่าวันนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ ให้ดูสภาพก่อนนะครับอันดับแรกดูสภาพก่อน
ลองดูรูปภาพเหล่านี้
ดูสภาพก่อนฮะดูสัน ใหม่กิ๊บ ไร้รอยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เครื่องที่ร้านครับถึงเป็นมือสองก็ น้องๆของใหม่เลยนะครับ นี่ฮะ วิงวิงเลย นะครับ กล้องนะครับ ไร้รอยไร้รอยครับตัวนี้ Realme นะฮะ X7 Pro นี่ครับหน้าจอเป็นแบบนี้ฮะ หน้าจอก็จะเป็น interface คล้ายๆ รุ่น OnePlus เลยฮะ นี่ครับจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแนวยาวอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ในช็อปอยู่ 16,900 ครับผม นี่ครับ แต่ที่ร้านนะครับถูกๆครับ 12,900 ครับผม นี่ครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับผมตัวนี้ใหม่กิ๊บ ประกันเยอะเลยครับผมเครื่องศูนย์นะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยไม่ใช่เครื่องนอกนะครับ ROM global นะครับ ตัวนี้ ROM global นะครับมาดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์แท้ครบกล่องนะครับตัวนี้เป็น fast charge แท้ด้วยนะครับ นี่ครับ สายใช้แล้วนะครับเป็นมือสองครับ แต่สภาพใหม่เลยนะครับตัวนี้ Realme X7 Pro นะครับแรม8แล้วก็ ROM 128นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัว 16,900 นะครับตัวนี้ ที่ร้าน 12,900 ครับผม นะฮะเพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้นะครับ มาชมที่ร้านเองก็ได้นะครับหรือสั่ง ออนไลน์ก็ได้นะครับสั่งผ่าน Shopee ก็ได้หรือในแฟนเพจก็ได้นะครับ ชื่อร้าน JaeSecondhand นะครับผม เรามีบริการ Messenger จัดส่งนะครับ นี่นะครับ ราคาอยู่ 12,900 นะครับ มารับที่ร้านลดได้ครับผม สนใจก็นำเครื่องมาแลกเทิร์นได้นะครับ สวัสดีครับ